โอกาสทองที่คุณจะได้ทำดีช่วยชาติมาถึงแล้วครับ คุณผู้ชมจำได้ไหมครับ วันที่เราได้มีโอกาสไปเจอกับเด็ก Special คุณไอซ์ที่วาดภาพทำนายว่าโลกจะล่มสลายด้วย Liquid Paper เนี่ยแหละฮะ แล้วเราเองก็ได้มอบอุปกรณ์ช่วยน้องแล้วก็มหาลัยมากกว่า สี่หมื่น บาท ซึ่งงานชิ้นยักษ์ สาม ชิ้นถูกซื้อโดยศิลปินระดับโลกและ Collectors เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต่ใครที่สนใจฮะ งานชิ้นเล็กๆนะฮะ ที่พูดถึง the world belongs to others โลกไม่ใช่ของเรามีโอกาสนะครับ ราคาเบาๆชิ้นเล็กๆเนี่ยนะฮะ มีแสดงอยู่ที่ Many Cuts Art Space หลายคนงงชื่ออะไรวะ เป็นการเล่นคำนะสถานที่เนี่ยอยู่ แปด ริ้วฮะฉะนั้นโดมตัดเป็นริ้วๆ ตัดก็คือ cut หลายๆก็คือ many ก็จึงกลายเป็น Many Cuts นะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ จากเด็กมากฝันแต่ไม่มีตังค์สู่สาวที่งามสุดในประเทศ สร้างตำนาน athlete สวยสุดในโลก สิบสาม ปีก่อน ครูคนนี้ให้เธอเรียนฟรี แต่พฤหัสนี้ she มีเซอร์ไพรส์
เกือบ สองแสนห้าหมื่น บาท วันนี้เอาให้น้องๆแล้วก็อาจารย์หมดเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ